สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนเข้าป่านะคะ เราจะไปเดินในป่ากันนะคะ ไม่ได้มาหาเห็ดนะคะ แต่ว่าเราจะมาเดินออกกำลังกายค่ะ เหมือนจะมีเห็ดนะคะ ทุกคนแต่ไม่มีนะคะ ดาวไปเดินหาแล้ว อากาศแห้งแล้งฝนไม่ตกนะคะ เห็ดก็เลยไม่ขึ้นนะคะ เขาบอกว่ามีร้านอาหารอยู่แถวๆนี้นะคะ เราก็เลยมาเดินตามหาร้านอาหารค่ะทุกคนมาช่วยกันหาหน่อย เราก็เดินไปตามแผนที่ GPS ของ Google นะคะ เดินไปเรื่อยๆ เราเดินขึ้นดอยนะคะ ทางเป็นทางเดินขึ้นนะคะ โอ้ย ยังไม่ทันไรก็เหนื่อยแล้วค่ะ ในแผนที่บอกว่าประมาณ 2 กิโลเมตรกว่านะคะ เกือบ 3 กิโลเมตรนะคะ ดูซิว่าเราจะใช้เวลาเดินไปถึงนู่น กี่ชั่วโมงเนาะ <laughs> เพราะเดินทางขึ้นตลอดเลยนะคะ จะเดินช้านิดนึง ใน Google ใน GPS เขาบอกไว้ว่าใช้เวลาประมาณ 58 นาทีนะคะทุกคน เดินชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็เพลินดีนะคะ ที่นี่มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ ร่มรื่นมากเลยค่ะ อากาศบริสุทธิ์มากเลยค่ะ อุณหภูมิตอนนี้ก็ 13 องศานะคะ อากาศค่อนข้างจะเย็นนิดนึงนะคะ โชคดีที่ตอนนี้มีแดดนะคะ เมื่อกี้ออกบ้านมาครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ กลัวฝนตกค่ะ เดินมาได้นิดนึงเราก็มาเจอทางแยกค่ะ แฟนบอกว่าทางนี้ ทางนี้ แต่ดาวว่าข้างบนนี่นะคะ นี่ ที่ถูกต้องคือเราต้องเดินขึ้นไปข้างบนนั่นค่ะ ทางนี้คือถูกนะคะ เดินไปตาก็หาเห็ดไปนะคะ นี่ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีแม้แต่ดอกเดียวเลยนะ
Jacke mitgenommen, also.
แต่ในป่านี้ต้นไม้ยังใบไม้ยังไม่เปลี่ยนสีเลยนะคะ เมื่อกี้แวะพักแป๊บนึงแล้วก็เดินกันต่อค่ะ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยค่ะ เมื่อกี้เห็นรถจอดอยู่ข้างล่างนู่นหนึ่งคัน แต่ว่าเดินขึ้นมานี่ไม่มีใครเลยนะคะ ไม่มีแม้แต่คนเดียวเลยนะคะ มีแต่สองตายายเดินขึ้นเขานะคะ สู้ๆค่ะ เดินกันต่อไปเลยค่ะ ช่างอยู่ไกลเหลือเกินนะ ถ้าร้านอาหารเนี่ย เราก็เดินไปพักไป กินลมชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ เจอทางแยกอีกแล้วค่ะทุกคน จะไปทางไหนดี เถียงกันอยู่สักพักหนึ่งก็เดินต่อนะคะ ตามทางที่แฟนบอก ก็ปรากฏว่าเรามาผิดค่ะ ต้องเดินกลับไปอีกค่ะ เป็นทางเดินขึ้นเขาตลอดเลยนะคะเนี่ยเหนื่อย ต้องพักกันหลายรอบเลยทีเดียวค่ะ มาถึงทางแยกอีกแล้วค่ะ เนี่ยมีป้ายบอกว่าร้านอาหารจะเดินไปอีกประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะทุกคน เดินตามหากันต่อไปค่ะ อากาศดีมากเลยนะคะ โชคดีที่มีแดดนะคะ เมื่อกี้เห็นมีคนอยู่หลายคนเลยนะคะ ร้านอาหารคงอยู่ไม่ไกลแถวนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เดินมาทางนี้นะคะ ทางนี้ดีนะคะ ไม่ได้เดินขึ้นเขาแล้วนะคะ เป็นทางเรียบตลอดเลยนะคะ เราก็เดินมาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ ยังไม่ถึงเลยนะคะ
Wir sind da มาถึงแล้ว
มาถึงแล้วค่ะทุกคนใช้เวลา 1 ชั่วโมงกับ 20 นาทีค่ะ
นี่ตรงนี้ที่เรามาเนี่ย
เรามานั่งดื่มเบียร์เย็นๆกันคนละแก้วแล้วเราก็เดินกลับนะคะขากลับใช้เวลาไม่นานนะคะ